และนี่คือ Heatsink ระบายความร้อนจากยี่ห้อดังอย่าง Be Quiet Pure Rock 2 นั่นเองครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ เราเข้าเรื่องแล้วกันครับ ผมได้มีโอกาสรีวิว Heatsink ระบายความร้อนจากยี่ห้อดังที่มาจากแดนไกลเลยนะ เยอรมนีนั่นเอง ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เรียกว่า Be Quiet นะครับ Be Quiet จริงๆ แล้วถ้าเรียกตามภาษาสแลงของภาษาอเมริกา ภาษาอเมริกันนะ หรือว่า US หรือว่าภาษาสแลงก็คือว่าเงียบนะจงเงียบ Be Quiet เงียบสิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราเคยได้ยิน Be Quiet ก็คือเงียบดังนั้นเนี่ยจุดเด่นของ Be Quiet เนี่ยจริงๆแล้วเท่าที่ผมเห็นนะ Product ของ Be Quiet เนี่ยแบ่งเป็น Heatsink ชุดน้ำเคส แล้วก็ Power Supply นะครับดีหมดอ่ะผมพูดเลยว่าดีหมด แต่จุดเด่นของ Be Quiet จริงๆแล้วเนี่ยมันคือความเรียบง่ายและไม่มีไฟความเงียบด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรานึกถึง Be Quiet เนี่ยเราอาจจะนึกถึงชุด Heatsink ที่เป็นตัวท็อปที่เคยตัวสร้างตำนานไม่ว่าจะเป็นตัว Be Quiet Dark Rock Pro 4ปัจจุบันก็เป็น Dark Rock Pro 5 ที่มี heat pipe ถึง 7 เส้นพัดลมคู่อะไรอย่างเงี้ยที่ว่ามันขึ้นชื่อเรื่องความเย็นที่ติดอันดับแบบ top 5 ของโลกก็ว่าได้ในเรื่องของความเย็นนั่นเอง แต่ว่าทั้งนี้นั้นเนี่ย Be Quiet Dark Rock Pro 5 เนี่ยบางทีราคามันแพงไงตัวละ 3-4 พันเนี่ยใครๆก็อยากจะใช้แหละ แต่มันไม่ไหวไง heatsink มันก็เป็นโลด้วยประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย Be Quiet เนี่ยเขาจะมีหลายรุ่นใช่ไหม Dark เมื่อก่อนเนี่ยจะมี Dark Rock Shadow อะไรอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมตัวต่ำลงมา แต่ว่าวันนี้นะครับที่อยู่ในมือผมเนี่ยมันจะเป็น 2 รุ่นใหม่จาก Be Quiet คือ Be Quiet Pure Rock 2 กับ Be Quiet Pure Rock 2 FX นั่นเอง 1,590 กับ 1,490 ตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีก heatsink หนึ่งที่พูดง่ายๆคือเป็นไปตามมาตรฐานที่ heatsink ส่วนใหญ่ใช้ก็คือไม่มากไปไม่น้อยไปตัว heatsink ไม่ได้หนาไปนะครับ heat pipe เนี่ยมาตรฐานของเขาเนี่ยคือ 4 เส้น 2 เส้นในปัจจุบันรู้สึกจะไม่มีละนะ3เส้นก็น้อยไป 4 เส้นคือพอดี 5 เส้นก็จะ high-end ละ 6 เส้น 7 เส้น ที่ผมเคยเห็นมากสุดคือ 8 เส้นแต่ 4 เส้นเนี่ยเรียกได้ว่าเพียงพอแล้วนะครับ Be Quiet ตัวนี้มาพร้อมกับ heatsink ที่มาในรูปแบบ Vapor Chamber ก็คือเป็น heatsink ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็coating เป็นสีดำใช่ไหมมาพร้อมกับ heat pipe เนี่ยขนาด 6 มิล 6 มิลก็เป็นขนาดมาตรฐาน 6 มิลลิเมตรก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับท่อ 6 มิลว่ากันเถอะอ่ะพูดง่ายๆจำนวนเท่าไหร่ 4 เส้น และเทคโนโลยี HDT ที่จริงแล้วไม่ต้องคิดเยอะเลย HDT คือ Heat Pipe Direct Touch ครับก็เหมือน Direct Contact นั่นแหละก็คือ Heat Pipe เนี่ยจะสัมผัสกับตัว CPU ได้แบบโดยตรงนั่นเองนะครับแล้วก็มีการออกแบบทำให้ตัว Tower ของมันเนี่ยนะตัว Be Quiet ของมันเนี่ยไม่ได้ไปบังสล็อตแรมนะสังเกตดูเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยยกตัวอย่างตัวนี้คือ FX ใช่ไหมใส่แล้วปุ๊บเนี่ยเราใส่แรมอยู่อย่างเงี้ยมันจะไม่บังสล็อตแรมนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยมันจะเป็นตัว Pure Wings 2 นะครับพัดลมเนี่ยเป็นแบบ PWM อยู่แล้วนะครับคือ Pulse Width Modulator ก็คือว่ามันจะเป็นในส่วนของการจ่ายกระแสไฟที่เป็นแบบระบบ Pulse คือถ้าเราจ่ายแบบ ตึ๊ดๆตลอดพัดลมก็จะหมุนเต็มที่ถ้าเราจ่ายแบบ Pulse Width Modular ก็คือว่าไม่ได้จ่ายมันตลอดอะจ่ายบ้างหยุดบ้างจ่ายบ้างหยุดบ้างมีการถ่างระยะออกไปเนี่ยทำให้พัดลมเนี่ยสามารถที่จะปรับรอบได้โดยอัตโนมัตินะเขาเรียกว่า Pulse Width Modular นั่นเองนะครับปกติแล้วมันจะจ่ายไฟตลอดอาจจะจ่ายบ้างหยุดบ้างจ่ายวิเว้น2วิอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับพัดลมเนี่ยจะเป็นขนาด 120 มม.ครับที่มีความเงียบที่ต่ำสุดต่ำมากเลยนะ 19.1 เดซิเบลและสูงสุด 26.8 เดซิเบลเท่านั้นซึ่งว่าเบายิ่งกว่าเสียงกระซิบอีกซะอีกนะครับแล้วก็ฟินตัวระบายความร้อนเนี่ยเป็นอลูมิเนียมที่ขัดเงาแล้วแล้วก็พร้อมรมดำรมดำให้เป็นสีดำนะครับเพราะว่าอันดับแรกอลูมิเนียมเนี่ยข้อเสียของมันคือมันก็เงาแหละช่วงแรกๆแต่ว่าใช้ไปใช้มานะครับมันโดนอากาศโดนออกไซด์โดนความชื้นโดนความเย็นใช้ไปนานๆมันก็ต้องหมองอันนี้เป็นเรื่องปกติของอลูมิเนียมที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับแต่ว่าการ coating ด้วยสีดำเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคงทนมากยิ่งขึ้นมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นและมีความดุมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับรับประกัน3ปีเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Pure Rock 2 FX เนี่ย FX เนี่ยจริงๆแล้วย่อจาก Effect นะครับง่ายๆเลย Effect ก็คือราคาแพงขึ้น200จะเป็น 1,790 นะครับคราวนี้พัดลมเนี่ยมันจะไม่ Pure Wing แล้วถ้าเป็นรุ่น FX เนี่ยเขาจะเปลี่ยนพัดลมเป็นชื่อว่า Light Wings Light Wing ก็จะเป็นเหมือนกับ Pure Wing ทุกประการแต่สิ่งที่เพิ่มมาคืออะไรครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะขนาด120 มม PWM ทุกอย่างนะครับทุกอย่างเลยแต่ที่เพิ่มมาคือ ARGB LED ยกตัวอย่างคือตัวนี้นี่คือ ARGB LED นะครับที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ทั้งคู่นั้นเนี่ยใบพัดของพัดลมเนี่ยถูกปรับแต่งออกมาเนี่ยเพื่อการไหลเวียนของอากาศที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วมีเสียงรบกวนที่ต่ำคือจุดเด่นของ Be Quiet คือเงียบคือพัดลมที่ดีเนี่ย Airflow สูงครับเสียงต้องเงียบ Airflow สูงเสียงดังก็ไม่เอาเสียงดังแต่ Airflow ต่ำนี่พัดลมแย่นะครับ Airflow ต่ำเสียงดังก็ไม่ดีใช่ไหมแย่ Airflow ต่ำเสียงเบานี่คือปกติ Airflow แรงแต่เสียงเงียบเนี่ยอันนี้กู๊ดก็คือดีใช่ไหมโอเคไหมแล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนกันหมดแหละ heat pipe 4เส้นเส้นผ่าศูนย์กลาง6มิลลิเมตร HDT heat pipe Direct Touch ก็มานะครับการรับประกันเนี่ย3ปีเป็นต้นนั่นเองนะครับผลการทดสอบนะครับเอาจริงๆแล้วผมเนี่ยกำลังทดสอบอยู่นั่นเองนะครับเนี่ยผลการทดสอบเนี่ยผม test กับ CPU ที่เป็น i5 3500 แล้วกันเอาแบบ basic แล้วกันนะเพราะถ้า i7 i9 คงเอาไม่อยู่นะตามราคามัน 1,590 นะครับทดสอบกับ i5 3500 เลยแล้วกันนะครับถ้าเป็น i5 3500 เนี่ย sink เดิมมันจะวิ่งที่ 4.4 GHz ใช่ไหม Idle เนี่ยจะอยู่ที่ 45 องศาเซลเซียสก็คือ sink เดิมก็คือ Intel Stock Cooler นี่แหละ 45 องศาเซลเซียสแต่ถ้าสมมติใช้ CPU Z Stress Test เนี่ยจะอยู่ที่ 96 องศาเซลเซียสซึ่งมันไม่ไหวแล้วนะใช้ไปนานๆเนี่ยมีโอกาสมันไม่แตบหรอกครับแต่ตัว V-core มันจะลดลง GHz มันจะลดลง แล้วทำให้ประสิทธิภาพของ CPU มันลดลงถูกต้องไหมเพราะมันต้องกัน CPU พังถูกต้องไหมเพราะมันกัน CPU พังเราอาจจะตั้ง TJ ไว้ที่100องศาสมมติถ้ามันแตะ100องศาปุ๊บเนี่ยจาก 4.4 กิกเนี่ยอาจจะเหลือแค่เท่าไหร่ไอ้เดินๆเนี่ยเทอร์โบ 4.8 all core 4.4 พอมันแตะ100ปุ๊บหล่นมา3กิกก็มีเพราะมันต้องเอา V core ลงไงดึง V core ลง CPU เย็นขึ้นถูกต้องไหมแต่ถ้า V core ลดลงเมื่อไหร่แรงดันไฟลดลงเมื่อไหร่ก็คือหมายความว่าความเร็วที่เป็นกิกะเฮิรตซ์ของตัว CPU นั้นก็จะลดลงเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราเลยทดสอบว่าโอเคนี่คือ90องศานี่คือใช้ไม่ได้คือมันทดสอบผ่านแหละแต่ว่าใช้งานจริงมันเสียวไส้อะนึกออกว่าถ้าเราตั้ง TJ Max อะเป็นคุณเล่น96ไหมถูกต้องผมก็ไม่เล่นนะครับหรือว่ามันเสี่ยงเกินไปสำหรับตัวผมนะโอเคไหมแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Be Quiet Pure Rock 2 FX เนี่ยที่เราถูก install ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยสังเกตดู heat pipe เนี่ยเห็นไหม4เส้นอะไรเงี้ยมีฟินอลูมิเนียมระบายความร้อนเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะจบตรงนี้นะครับ Be Quiet Pure Rock 2 FX เนี่ย Slim เนี่ยปุ๊บเนี่ยพอเราใส่ตัวนี้เข้าไปแทนตัว Stock Cooler ปุ๊บเนี่ย idle เหลือเพียง 25-35 องศาเซลเซียสครับและ CPU Z Stress Test เนี่ย 60-70 องศาเซลเซียสก็คือเย็นนะเย็นอันนี้ถือว่าเย็นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพอเราใช้ CPU Z Stress Test ไปแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยอุณหภูมิเนี่ย 60-70 องศา มีความต่างกันเยอะอยู่และเทอร์โบไม่ตกด้วยนะเทอร์โบไม่ตกด้วย 60-70 องศาแล้วเทอร์โบเนี่ย 4.5 กิกด้วยเมื่อกี้ 4.4 กิกนะครับเห็นไหมแต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคืออะไรว่า power ปล่อยมา 108 วัตต์คือ TDP เดิมๆของ i5 3500 เนี่ย 65 วัตต์แต่นี่คือผมปลด limit ผมไม่ล็อกวัตต์ไว้ไงมันก็เลยกินไฟถึง 108 วัตต์นะก็เป็นเรื่องปกตินั่นเองนะครับถ้าเป็น Power Max เนี่ยก็จะอยู่ที่ 70-75 องศา เทอร์โบ 4.3 GHz Power ยิงออกมา 115 วัตต์พูดง่ายๆคือ test CPU Z อ่ะปล่อยไฟออกมา 108 วัตต์ถ้า test ด้วย Power Max ปล่อยไฟมา 115 วัตต์ต่างกัน 7 วัตต์อย่าไปคิดเยอะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายครับบางทีเนี่ยมันกินวัตต์เยอะขึ้นเนี่ยร้อนขึ้นแต่ก็ไม่แรงขึ้นก็มีนะถูกต้องไหมโอเคดังนั้นนี่คือหน้าตาของตัวนี้นะครับโอเคไหมสวยงามเนาะ coating heat pipe 4เส้นแล้วมีการปิดรูที่สวยงามแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันนะครับอันดับแรกนะครับทั้ง2ตัวเนี่ยมันคือพี่น้องกันนะครับแต่ว่าตัวขวามือของผมเนี่ยตัวนี้จะมีไฟตัวซ้ายก็จะไม่มีไฟ 1590 1790 ทั้งคู่ 150 วัตต์เหมือนกันก็คือ TDP 150 วัตต์เหมือนกันเมื่อกี้ถ้าเราย้อนความกลับไป i5 3500 นั้นนะมันปล่อยมาแค่115 วัตต์กับ108 วัตต์ดังนั้นเนี่ย TDP 150 วัตต์เนี่ยอันนี้โอเคมันหมายความว่ามันรองรับ TDP หรือว่า Thermal Design Power ได้สูงสุดที่ 150 วัตต์ดังนั้นนี่คือ Pure Rock 2 FX Black สีดำอันนี้ถูกติดเข้าไปตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่าเราจะมาแกะตัวนี้อ่ะแล้วกันก็คือมันเหมือนกันนั่นแหละแต่จริงแล้วต่างกันกับพัดลมมีเอาง่ายๆเหมือนกันหมดนั่นแหละแต่ต่างกันที่พัดลมมีไฟกับพัดลมไม่มีไฟนั่นเองนะครับคราวนี้ถ้าเรามาดูตัวนี้ครับ Pure Rock 2 Black นะครับเอาจริง Pure Rock 2 Black ก็เป็นรุ่นที่รู้สึกว่ามันเราเคย test บ่อยแล้วล่ะแต่ว่ามันเป็นตัวมาตรฐานของ Be Quiet แล้วกันนะครับบางคนอาจจะชอบ Dark Rock Slim ที่เป็นตัวเล็กๆหรือว่าบางคนบอก Dark Rock 4 Dark Rock 5 อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะใหญ่ไป heat pipe 6เส้นแต่ว่าอันนี้คือตัวกลางๆก็คือ Pure Rock 2 Black 150 วัตต์ตรงนี้สวยงามเห็นไหมครับเห็นไหมนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นโลโก้ที่เป็นสีดำอย่างนี้นะครับตัวกล่องก็จะเป็น Pure Rock 2 Quiet and Effective Cooling นะครับเงียบด้วยแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกแหละถ้ามันเงียบและเย็นเนี่ยคือเทพถ้าเงียบแล้วร้อนเนี่ยไม่ดีถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ยนี่คือ Be Quiet Pure Rock 2 แบบที่แบบไม่มีไฟนั่นเองนะครับ โอเคพัดลมจะเป็น Pure Wing ถ้าอย่างนี้คือ Light Wing ง่ายๆนะครับตัวนี้ก็จะบอกว่านะครับก็จะบอกว่า 4 High Performance Heat Sink ก็คืออันนี้แหละ4 Heat Pipe 6 มมระบายความร้อนนะครับ High Cooling Capacity แต่รองรับสูงสุด550 วัตต์นี้ก็ปกตินะครับพัดลมจะเป็น Pure Wing 2 นะครับก็จะบอกประมาณนี้รายละเอียดก็ไม่ได้บอกอะไรมากสำหรับตัว Be Quiet คราวนี้ถ้าเราลองมา unbox ดูนะครับแกะกล่องเลยแล้วกันนะครับแกะกล่องปุ๊บ packaging เขาดีนะเห็นปะ packaging เขาดีแล้วก็เป็นแบบกระดาษที่มันหนาแล้วนี่เป็นตัวที่รองให้ตัว heat sink นั้นมันอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนนะที่เหลือก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีกล่องมีพัดลมมีอะไรมาพร้อมอย่างนี้ เห็นไหมครับถ้าเราแกะออกมาดึงชูบออกมานะครับก็จะมีตัวอันนี้คือตัว heat sink ผมขอแกะ heat sink มาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีพัดลมนี่คือตัว Pure Wing 2 นะครับแล้วก็จะมีตัวขา มาให้นะครับแต่ผมจะบอกให้มีคู่มือนะครับก็จะมีประมาณนี้เห็นหมดแล้วนะครับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับคราวนี้ถ้าเราดูอันดับแรกอันนี้คือคู่มือวิธีการติดตั้งนะครับซ็อกเก็ตต่างๆนานาคู่มือก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงตัวขาเราต่างๆก็จะมีครบหมดอันนี้คือผมพูดง่ายๆคือในปัจจุบันผมพูดอย่างนี้ละกันรองรับทุกซ็อกเก็ตยกเว้นตัวใหญ่ๆอย่างเช่นพวกแบบ Threadripper อะไรพวกนี้อาจจะไม่รับแต่ว่าถ้าเป็น LGA 1700 อย่างเงี้ยอ่ะ i5 Gen 10 Gen 13 อะไรเงี้ยรับอยู่แล้ว AM4 AM5 รับหมดแล้วกันแค่นี้แล้วกันผมว่ารับหมดแล้วล่ะรับหมดทุกซ็อกเก็ตแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นขายึดพัดลมนะครับการยึดพัดลมของตัว Be Quiet เนี่ยก็จะเป็นขาเกี่ยวอย่างนี้นะครับก็คือเราจะไม่ใช้น็อตสักตัวแล้วในการยึดพัดลมของตัว heat sink เข้าไปเห็นไหมคือข้อดีของตัว Be Quiet ตัวนี้เนี่ยที่ให้มา 4 ตัวเนี่ยเขาก็ออกแบบมาว่าเฮ้ยเวลาคุณอยากเพิ่มพัดลมนะคือพัดลมที่แถมมาเนี่ยมันแถมมาตัวเดียวแต่ว่าตัว heat sink เนี่ยสังเกตดูนะตรงขาเกี่ยวเนี่ยเขาจะให้มา 4 เส้นก็คือ 2 คู่นะครับมันสามารถที่จะใส่พัดลมเพิ่มเติมได้ในกรณีที่คุณอยากมีพัดลมใส่เพิ่มเติมก็แค่เอามาใส่แล้วก็จบเลยก็เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังก็ใส่กันได้หมดเลยพูดง่ายเราสามารถเติมพัดลมได้ขาเกี่ยวไม่ต้องหาเพิ่มนะไม่ต้องหาเองเพราะเขาจะมีมาให้เผื่อไว้แล้วไป spare แต่ว่าพัดลมเนี่ยเขาจะแถมแค่ตัวเดียวนะครับก็คือใช้ขาใช้คู่เดียวอีกคู่หนึ่งเผื่อคุณมีพัดลมคุณก็มาเผื่อได้นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะพวกขาต่างนานาอันนี้เนาะขา AMD ก็จะมีบอกชัดเจนว่าอันไหนขาไหนเป็น AMD ขาไหนเป็น Intel นะครับก็จะมีบอกอยู่ เดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่อันนี้เป็นขา Intel ก็จะมีบอกว่าเป็นขา Intel นะครับ ขา AMD ก็จะบอกว่าขา AMD เห็นไหมนี่ตัวถังก็จะมีให้หมดก็จะมีบอกขาอยู่นั่นเองนะครับงานของ Be Quiet เป็นต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ดีมากคือด้วยความที่มันเป็น sink ลมที่แบบติด top คือพูดง่ายคือ 5 ยี่ห้อ sink ลม top ของโลกอ่ะมันจะมี Be Quiet ติดอยู่ในนั้นดังนั้นเนี่ยอันนี้คือตัวกลางๆเห็นไหมอันนี้คือตัวกลางถ้าเราหยิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสังเกตดูว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรักษา packaging ดีมากเห็นปะ packaging เนี่ยออกมาดึงออกมาปุ๊บมันสามารถตั้งได้โดยที่ไม่เลอะซิลิโคนเลยเพราะเขาทำตัวรับให้ออกมาดีมากเห็นไหมเนี่ยรับพอดีเลยปุ๊บออกมาถ้าเราดึงออกมาปุ๊บ ข้างในเราจะเห็นว่ามันมี thermal pad มาด้วยแถมซิลิโคนมาแล้วนะครับ thermal pad แถมมาแล้วนะอันนี้คือสามารถแปะได้เลยนะครับแล้วก็จุดที่น่าสนใจตรงที่ว่าสังเกตดูไหมขอบๆเนี่ยมันจะมี ลายทองแดงอยู่นั่นแหละ อันนี้เขาเรียกว่า direct contact หรือ HDT นั่นเองนะครับเนี่ย direct contact ก็คือ heat pipe เนี่ยจะสัมผัสกับ CPU โดยตรงก็อยู่อย่างนี้ แล้วก็มี thermal pad ตรงนี้ด้วยความว่าไอตัว surface ตรงนี้จะเชื่อมกับ CPU ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะมี heat sink ระบายความร้อน 1 ชั้นพร้อมกับ heat pipe 4 เส้น ถ้าเป็น heat sink ราคาเบาๆอ่ะเราจะเห็นท่อที่เป็นทองแดงชัดเจนถูกไหมแล้วก็เห็นอลูมิเนียมที่เป็นอลูมิเนียมชัดเจน แต่ว่าอันเนี้ยเขา coating ที่เป็นสีดำหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวฟินอลูมิเนียมเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่ามันจะมีความถี่มากนะ มากกว่ายี่ห้ออื่นๆ ผมพูดแบบนี้แล้วกัน มีความถี่คือแสงปกติแล้วถ้าเป็น heat sink ปกตินะ ถ้าผมส่องเนี้ยมันจะเห็นอีกด้านหนึ่งชัดเจน แต่อันเนี้ยคือมันชิดกันมาก ชิดกันจนงงว่าโอ้โหเขาทำแบบหนาขนาดนี้ได้เหรอ แล้วต้องเห็นรอยพับไปพวกเนี้ยอันนี้คือรอยเชื่อมต่างๆนานา เห็นปะนี่คือแผ่นที่เขาเรียกว่าเป็นแผ่นอัดกันเนี่ยเป็นร้อยๆแผ่นเนี่ยอัดกันเนี่ยเพื่อให้ราคากับตัว heat pipe นะครับข้างในก็จะบรรจุน้ำยา R32 ไว้จำพวก R32 ที่มันเป็นระเหิดแล้วก็ควบแน่นอะไรต่างๆนานาก็จะเป็นการระบายความร้อนที่โดย heat pipe จะทั้งหมดกี่เส้นครับ4เส้นนะ4เส้นปกติแล้ว4เส้นถ้าเป็น heat sink ปกติอาจจะเป็นแบบเขาจะโชว์จุกไว้โชว์ที่มันเป็นท่อบุบไว้อะไรไว้แต่ว่าอันนี้เขาปิดรูให้อย่างดีเห็นปะเนียนเลยตึ๊ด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 มันจะดูเท่ตรงนี้แล้วตรงนี้มีโลโก้ Be Quiet ตรงนี้นะครับดังนั้นเทคโนโลยีที่เป็น Vapor Chamber สังเกตปะแล้วตัว heat sink เนี่ยไม่ได้หนาด้วยกึ่งกึ่ง single tower เลยเห็นปะทำให้เวลาอย่างที่ผมอธิบายไปว่าเวลามันใส่เข้าไปตรงนี้เนี่ยมันจะไม่บังแรมเป็นต้นนะครับพัดลมตัวนี้จะเป็นตัว Pure Wing 2 นี่คือ Be Quiet Pure Wing 2 อย่างนี้ 0.20 แอมป์นะครับ เป็นแบบ PWM สูงสุด 1,500 รอบนะครับ ถือว่าเป็นพัดลมที่เงียบแล้วก็แรงด้วย ดังนั้นเนี่ยมันต่างกันยังไงใช่ไหม Pure Rock 2 ปกติกับ Pure Rock 2 FX ต่างกันยังไงก็พัดลมเห็นไหมถ้าเป็นโลกปกติจะเป็นอย่างนี้ ปกติ FX ก็จะเป็นอย่างนี้ ต่างกัน 200 ครับ โอเค คราวนี้เราก็จะใส่กลับเข้าไปครับ เพื่อป้องกันมันเลอะเทอะนี่จะใส่ cover พอดีเห็นไหมพอดีเป๊ะ และตัวนี้ก็จะวางกับพื้นได้แล้วจะมี space อยู่ทำให้ถ้าเราไม่ไปถอดมันอะไอตัว contact เนี่ยไม่มีวันเลอะเทอะหรือไม่มีวันสัมผัสเด็ดขาดเพราะมันจะแบบโปร่งใสตลอดใช่ไหมครับคราวนี้ถ้าเราอยากใส่พัดลมไปก็ลองใส่ดูได้นะครับก็จะประกบพัดลมเข้าไปไอตัวเนี้ยก็จะเป็นแบบ4 pin ก็คือรองรับแบบ PWM นั่นเองนะครับแล้วก็เราก็เอา Pure Wing ใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมเราก็ล็อกซะนะครับล็อกก็จับน็อตต่อมาไอตัวนี้ 2 จุดนี้เกี่ยวที่ตัวพัดลมอย่างนี้นี่ผมลองให้ดูเฉยๆนะเกี่ยวอย่างนี้แล้วก็ล็อกเห็นไหม เนี่ยมันก็อยู่ละอีกด้านหนึ่งก็จับให้แน่นแล้วก็เกี่ยว2จุดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาดันขึ้นมานิดนึงครับก็ เห็นปะโคตรง่ายอ่ะติดละ1ตัวแน่นด้วยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็เสียบพัดลมแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับดังนั้นผมถือว่าเป็นพัดลมอีกหนึ่งตัวเนี่ยอันนี้คือรุ่นปกติอันนี้คือรุ่น FX เห็นปะผมมองว่าพัดลมเนี่ย4 heat pipe 110 มมเนี่ยตัวละ500-600ก็มีถูกต้องไหมแต่เนี่ย1,590เนี่ยทั้งงานการดีไซน์นะครับทั้งคุณภาพทั้งคุณภาพของ heat pipe คุณภาพของผิว surface คุณภาพการ coating น้ำยาพัดลมทุกอย่างต่างมีผลหมดดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคิดได้เลยว่า sink ลมทุกตัวที่เป็น4 heat pipe 110 มม1ตัวเนี่ยมันจะเย็นเท่ากันไม่มีทาง 1 คือมันคนละยี่ห้อ 2 คือวิธีการผลิตคนละแบบ 3 คือคุณภาพนะครับ4คือปัจจัยต่างๆนานาล่ะความสวยงามความดุดันการ coating ความคงทนความแบบเขาเรียกว่าอะไรกันหมองอะไรเงี้ยนี่คือสีดำล้วนแล้วมันดูดิมันดูโหดมันดูดิบมากครับ Be Quiet ตัวนี้นะครับก็คือ Pure Rock 2 ปกติ ซึ่งขนาดก็เรียกได้ว่าไม่ได้เล็กจนน่ากังวล และก็ไม่ได้ใหญ่จนบังแรมเป็นต้นนั่นเองนะครับไอตัวไม่มีไฟอย่างนี้ย้ำอีกรอบนึงตัวไม่มีไฟก็อยู่ที่ 1,590 ครับไอตัวมีไฟที่เป็นตัว FX ก็จะอยู่ที่ 1,790 โอเคไหมลองเลือกดูผมมองว่า TDP เท่ากันคือ 150 วัตต์แล้วถ้าคุณใช้ CPU อย่างเช่นถ้าผมเดาแบบไวๆนะ i5 400K เหอเอาอยู่ i7 i9 เอาไม่อยู่พูดตรงๆเพราะ TDP มันจะเกินละแต่ถ้าเป็น i5 3500 ผมทดสอบอยู่ที่เอาอยู่อยู่แล้วเพราะตามผล test เอาอยู่อยู่แล้วใช่ไหมครับก็ถือว่าเย็นอยู่ 60-70 องศาถือว่าเย็นนะครับแล้วก็ถ้าต่ำลงกว่านั้น i5 13F i5 12F Ryzen 5 500X 7500F พวกนี้สบายหวานหมูหวานหมูจัดเอาละ 1,590 คุณได้ sink พัดลมดีๆจาก Be Quiet มีให้เลือกดูบางทีบางคนชอบ Dark Rock Pro 5 Dark Rock Elite ที่มันใหญ่ไปไงมันติดตั้งมันเหนื่อยไงมันเมื่อยบางทีมันแพงเกินไปดังนั้นเนี่ยแค่ 1,590 แค่นี้ผมมองว่ามันก็ง่ายเรียบร้อยดีนั่นเองแล้วผลการทดสอบออกมาก็เย็นสบายนะครับนี่คือ Be Quiet Pure Rock 2 ครับทั้งรุ่นปกติไม่มีไฟและรุ่น FX จะมีไฟ RGB แล้วก็รวมถึง PWM อย่างนี้นะครับแน่นอนครับ 1,590 1,790 และมีจำหน่ายที่ iHAVECPU นั่นเองฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะ Be Quiet นะจริงๆแล้วฝากทุกอย่างของ Be Quiet นั่นแหละนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Let's talk about your ex. Let's talk about your ex. Baby, I'm in 100%. We've been a year, but you struggle to keep.